สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็สามารถที่จะดูประกอบกันได้นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์ขออนุญาต สับไพ่เพื่อเปิดดวงนะคะให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ อาจารย์เลือกไพ่สิบสองใบนะคะ พลังงานใบที่หนึ่งนะคะ Wheel of Fortune ใบที่สองนะคะเป็นพลังงานไพ่ห้าดาบ ใบที่สามเป็นไพ่คิงดาบ ใบที่สี่ค่ะสองเหรียญ ใบที่ห้า ห้าถ้วย ใบ ที่หกค่ะ ไพ่ สิบไม้เท้านะคะ ใบที่เจ็ดสี่เหรียญใบที่แปดสองถ้วยใบที่เก้า พระสังฆราช ใบที่สิบ The Sun สวยงามค่ะ ใบที่สิบเอ็ดราชาถ้วย ใบสุดท้ายเป็นพลังงานไพ่เก้าดาบนะคะโอเคค่ะ เราจะพูดเรื่องงานกันก่อนกันแล้วกันนะคะ อาจารย์จะเริ่มที่ตำแหน่ง The Sun เลยนะคะ ตำแหน่ง The Sun ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับอยู่แล้วเป็นไพ่เมเจอร์ใหญ่ๆนะคะ อยู่ตำแหน่งการงานก็แปลว่าในเดือนมกราคมเนี่ยชาว พฤษภนะคะท่านมีโอกาสที่จะ หนึ่งนะใครทำงานรับราชการนี่ถือว่าดีมากเลยนะไพ่ The Sun มีโอกาสหนึ่งเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งอ่านะคะแล้วก็ใครไปสอบรับราชการอยู่นี่ก็ถือว่าได้ด้วยนะพฤษภนะ ไพ่ The Sun ขึ้นตำแหน่งการงานการเรียนใครน้องๆนักเรียน อ่าเรียนอยู่เนี่ยการเรียนก็ออกมาดีผลการเรียน อาจจะบางคนมีเกณฑ์ได้เกียรตินิยมนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะในไพ่ The Sun นะคะการงานก็เติบโตนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไพ่ตำแหน่งสุภะ เป็นไพ่พระสังฆราชนะก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุน support เนาะผลักดันคุณแบบโอเคมากๆเลยอะนะคะแล้วไพ่ดาวพฤหัสด้วยพระสังฆราชก็หมายถึงนั่นแหละค่ะผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่แบบรักเมตตาหรือการเรียนการสอบการเดินเรื่องของเอกสารใครมีเรื่องของเอกสารคดีความอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณหนักอกหนักใจอยู่เพราะไพ่ด้านหลังลัคนาเนี่ยเป็นไพ่เก้าดาบแน่นอนค่ะคุณชนะ คุณ ชนะแบบใสสะอาดเลยนะคะอาจารย์มองโอเคมากๆในเรื่องพวกนี้นะคะ หรือใครกำลังจะเดินเรื่องของ เอ่อเอกสารหน่วยงานราชการ นะคะ ก็ถือว่าได้เลยใครกำลังไปเดินเรื่องของเลขที่บ้านขอเลขที่บ้านก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยไพ่สองเหรียญก็เป็นไปได้นะก็หรือไปเดินเรื่องอื่นก็ได้ นะคะสองเหรียญ Wheel of Fortune เป็นเรื่องของบ้านที่ดินหลักทรัพย์นะคะถือว่าคุณจะได้โชคลาภถึงตัวคุณก็ได้พฤษภ Wheel of Fortune เป็นโชคลาภเป็นกงล้อชะตาเป็น กงล้อแบบ ก้อนใหญ่ๆเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้นะคะโชคลาภลอยไม่ว่าจะลาภลอยลาภจากการงานคุณก็สามารถที่จะมีได้ สำหรับพฤษภนะคะ เราไปดูในตำแหน่งการเงินของคุณขึ้นไพ่ห้าดาบเนี่ยไพ่ใบนี้อาจจะมองในในแง่ของคุณหาเงินเก่งแหละแต่อาจจะบอกว่าใช้เก่งด้วยก็ได้ นะคะและไพ่อย่างนี้อาจจะเดือดร้อนเพราะคุณช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ นะช่วยเหลือเพื่อน ตำแหน่งสหชาติหรือญาติพี่น้องอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะเครียดเพราะ มีเกณฑ์ที่จะต้องช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือคนอื่นเราก็ต้องประมาณตัวเราด้วยนะคะว่าเรา สมมุติเราช่วยไปบางทีเราไม่ได้คืนเนี่ยเราจะ ทุกข์ใจหรืออาจจะผิดใจกันทีหลังไหมถ้าเป็นอย่างนั้นอาจารย์ก็ต้องมองว่าบางคนก็เลี่ยงไปเลยปฏิเสธไปเลยหรือถ้าปฏิเสธไม่ได้เราก็ช่วยบ้างนิดหน่อยเท่าที่เท่าที่เราไม่เดือดร้อนดีกว่านะคะอ่ะอันเนี้ยมีเกณฑ์อย่างนั้นก็ได้นะคะความหมายห้าดาบสองเหรียญราชาดาบ แต่ถ้ามองการหาเงินห้าดาบเนี่ยถือว่าคุณ เอาชนะคู่แข่งนะ เห็นไหมการ เอ่อเขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบได้ความหมายไพ่ดาบเนี่ยมันคือสติปัญญานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้สติคิด นะคะคิดว่าโอกาสการหารายได้การช่วงชิงโอกาสนั้นจากคู่แข่งอะเห็นไหมเขาเขายอมทิ้งดาบเขาแพ้ ชาวพฤษภแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของการหาเงินกรณีที่หารายได้หรือการมีการประมูล งานหรืออะไรอย่างเงี้ยรายได้จากจากงานพวกนี้คุณก็ชนะคู่แข่งนั่นแหละที่อาจารย์พูดไปแต่ถ้ามองในเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะแปลว่า นั่นแหละค่ะเป็นการใช้จ่ายเงินเยอะเสียเงินเพราะการช่วยเหลือผู้อื่นอย่าลืมนะอันนี้เราต้อง ต้องแบบ อ่าชั่งน้ำหนักดีๆเห็นไหมคะอ่าเรายืนไม่ไม่แบบไม่ให้เสียการทรงตัวไม่ให้ล้มนั่นแหละคือการที่จะต้องคอนโทรลตัวเองหรือจัดการให้เป็นนั่นเองนะคะและตำแหน่งไพ่วันนี้อยู่ตำแหน่งพันธุ นะพันธุก็คือครอบครัว ที่บ้านนะครอบครัวที่บ้านของคุณพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือครอบครัวที่ใครแต่งงานแล้วอันนี้ก็อยู่ตำแหน่งครอบครัวหรือแม้กระทั่งตำแหน่งบริษัทถ้าใครมีธุรกิจกิจการไม่ว่าจะเป็นกรรมะหรือพันธุมันก็แปลว่าที่ตั้งของบ้านของบริษัทคุณก็ได้นะคะเป็นไพ่สองเหรียญนะคะเป็นไพ่สองเหรียญถ้ามองในแง่ของ เอ่อ ความคิดอาจารย์มองความคิดนะพันธุแปลว่าความคิดด้วยอาจจะมีเกณฑ์ที่อยากที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านมานะบางคนอาจจะปรับปรุงบ้านใหม่ซ่อมแซมปรับปรุงการทำให้มันดีขึ้นก็ได้หรือบางคนถ้ามีบ้านที่ดินหลายหลังคุณก็กำลังที่จะ บางครั้งแบบบริหารจัดการไม่ไหวแบบอู้ดูแลเยอะเหลือเกินบางคนอาจจะมีเกณฑ์อยากขายที่ดินขายทรัพย์สินอะไรก็ได้ไพ่ใบนี้นะอืมแล้วมีเกณฑ์ได้ไหมก็ได้เงินจากตรงนี้หรือใครเป็นนายหน้าอย่างเงี้ย นะในหน้าขายบ้านขายที่ดินหลักทรัพย์เนี่ยชาวพฤษภคุณก็มีเกณฑ์ได้อย่างนี้ส่วนตำแหน่งนี้ถ้าสุขภาพเตือนสุขสุขภาพของคุณแม่เข่าขาเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะคะเดินเหินอะไรเนี่ยชาวพฤษภคุณต้องดูแลคุณแม่นิดหนึ่งในเรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะในตำแหน่งบุตตะเนี่ยเป็นไพ่ห้าถ้วยถ้าเป็นแบบเรื่องของลูกน้องบริวารเนี่ยอาจารย์มองชาวพฤษภเนี่ยคุณอาจจะเครียดกับเรื่องของลูกน้องบริบริวารคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่หยุดพักงานยาวแล้วก็พอถึงเวลาทำงานยิ่งเปิด ปีใหม่เนี่ย มาไม่ครบอย่างเงี้ยนะคะคุณจะเริ่มเครียดเรื่องของลูกน้องอันนี้คุณต้องวางแผนดีๆนะนะคะเพราะว่าอาจารย์มองลูกน้องหายไปหลายคนก็ได้เห็นไหมคุณไม่ได้ดั่งใจแต่ถามว่าแล้วคุณยังสามารถที่จะทำงานได้ไหมมีถ้วยตั้งอยู่ก็แสดงว่ามีลูกน้องบางคนก็ยังมีเหมือนเป็นแขนเป็นขาเป็นมือเป็นเท้าให้คุณอยู่นะอาจารย์มองประมาณนั้นถ้าเป็นเรื่องของ หนักอกหนักใจเนี่ยในเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะไพ่ห้าถ้วยประกบกับสิบไม้ลูกน้องในที่ทำงานอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นประเด็นนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของ บุตรนะใครต้องการมีบุตรเนี่ยมียากนะเดือนมกราคมเนี่ย ต้องไปตรวจสุขภาพเลยนะคะอาจารย์มองว่ามียากมีความไม่พร้อมค่อนข้างเยอะ นะคะ อ่าจะเป็นประเด็นนั้นหรือถ้าเป็นว่าคนมีบุตรอยู่แล้วอาจจะเป็นห่วงเป็นใยถ้าเป็นลูกชาวพฤษภอยู่ในวัยเรียนคุณก็ห่วงเขาอยู่นั่นเนี่ยทั้งทั้งที่เขาเอาตัวรอดตัวเขาเองได้เขาก็เป็นคนมีความรับผิดชอบแต่อาจจะความเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยเราก็จะห่วงเขามากเกินไปแค่นั้นไพ่สิบดาบคือความผูกพันเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงเลี้ยงลูกเป็นไข่ในหินอันนี้ก็ต้องระวังนะนะคะต้องให้เขากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเนาะในตำแหน่งบุตตะอาจารย์แปลอย่างนี้นะส่วนตำแหน่งอรินะอริเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคถ้าบอกศัตรูไม่ใช่ศัตรูค่ะไพ่ใบนี้นะเป็นลักษณะของ อ่าถ้าอ่าถ้าบอกว่ามีศัตรูศัตรูเขาก็สู้คุณไม่ได้หรอกเพราะว่า ผ้าเขา ปิดตาไว้เขามองเขามองไม่ชัดเจนหรอกอาจารย์มองนะคะแต่ถ้ามองในแง่ของปัญหาเนี่ยไพ่ใบนี้อาจจะมองว่าถ้าทำงานเนี่ยเราต้องรู้จักแบ่งงานให้คนอื่นไม่ได้หอบไว้อยู่คนเดียวอ่ะมันต้องกระจายงานนะคะแชร์งานออกไปให้คนอื่นคุณจะได้ไม่ต้องเครียดก้าวดาบเห็นไหมคุณจะได้ไม่เครียดเนี่ยปัญหาคือคุณแบบ ไม่ค่อยจะไว้ใจใครง่ายก็คือเป็นคนรับผิดชอบสูงก็ได้ทำอะไรก็อยากลงมือทำด้วยตัวเองให้มันลุล่วงให้มันสำเร็จแต่แล้วเราเหนื่อยนะนะคะอาจจะ ทำให้เราแบบมีปัญหาแบบ โรคเครียดขึ้นมาปวดหัวปวดตาเกิดขึ้นก็ได้จากไพ่ใบนี้นี่เห็นไหมคะปวดหัวปวดตาเป็นเพราะอะไรเราเครียดกับการที่เราแบบ แบกรับไว้คนเดียวเกินไปในเรื่องงานนะคะ โอเคค่ะในตำแหน่งถ้าความรักบุตตาแปลว่าความรักได้ด้วยนะ ถ้าเป็นความรักเนี่ยคนโสดจะยังไม่มีใครเข้ามาคุณต้องไปโฟกัสเรื่องงานเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ อ่าเรื่องของความรักก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะสำหรับคนโสดนะคะส่วนตำแหน่งคนมีคู่เนี่ยเป็นไพ่สี่เหรียญแปลว่าพวกคุณยังมั่นคงต่อกันอ่านะคะเป็นคู่กันแล้วไม่ไม่แคล้วกันไม่มีอะไรที่จะมาสั่นคลอนน่ะเพราะไพ่สี่เหรียญคือความมั่นคงต่อกันนะคะก็ถือว่าดีมากในแง่ของคู่ครองคนรักให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือกันดีเห็นไหมคะไพ่ขยายด้วยสองถ้วยก็รักใคร่กันดีมากๆนะคะและตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสุขภาพนะก็ถือว่าสุขภาพคุณยัง ยัง แข็งแรงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายสำหรับชาวพฤษภนะคะ ตำแหน่งผู้ใหญ่เมื่อกี้อาจารย์พูดไปหมดแล้วเนาะแล้วก็มาดูตำแหน่งโชคลาภราชาถ้วยอาจจะได้จากอายุของคุณพ่อก็ได้นะคะหรือราชาถ้วยเนี่ยถ้าเป็นโชคลาภนอกจากอายุคุณพ่อก็ อาจจะแปลว่าผู้ใหญ่ชายนะคะอาจจะนำโชคลาภมาให้คุณถ้าคุณมีหัวหน้าผู้ชายที่ ตัวสูงใหญ่ผิวขาวนั่นแหละเขานำโชคลาภมาให้คุณได้นะคะอาจารย์ก็แปลประมาณนี้สำหรับดวงชาวพฤษภในเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะคะ ขอดูพลังงานเลขโชคลาภนะคะ ได้หมายเลขสี่เจ็ด สองหนึ่งแล้วก็ สี่สี่นะคะ สี่เจ็ดสองหนึ่งสี่สี่เป็นพลังงานเลขโชคลาภนะคะหรือถ้าแปลในความหมายไพ่เนี่ย อาจจะมองว่า อย่าหมิ่นเงินน้อยก็ได้นะคะ จงทำจิตใจเราเนี่ย นะคะให้แบบ คิดบวกๆก็ได้นะอาจารย์มองนะอะไรก็ตามที่มันมีปัญหาเนี่ย คุณสามารถที่ก้าวข้ามมันได้โดยใช้ความรู้สติปัญญาของคุณต่อให้คุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตัวเราที่ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคุณใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณสามารถก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างได้ก็ได้นะคะถ้าแปลจากตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดจากเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะก้าวข้ามมันได้เพราะคุณใช้สติใช้ความรู้เป็นภาพคนรับปริญญาเนาะโอเคเจอกันใหม่นะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ